คนคอมเมนต์หลายอยู่เด้
พ่อ
หยัง
บัดยามพ่อไปขออีแม่นี่ ขอยากบ่
ก็บ่ได้ขอยากเด้ล่ะ ค่าดงค่าดองก็บ่ได้ต่อยาก ก็ของแม่มึงมักกูอยู่แล้วเนาะเว้ากันสองสามความก็ตกลงได้โลด
ปานนะ แล้วตอนนั้นพ่อไปเว้ากับปู่กับย่าว่าจั่งใด เพิ่นคือไปขอให้ ตอนนั้นอีแม่เว้าสู่ฟังว่าพ่อหัวแต่อายุ18ปีหนึ่งเดะล่ะ
โอ้ย มึงสิมาถามกูหยัง ถามแม่มึงพู้นเรื่องนี่ กูได้ยินไปนั่งสอย่าเพิ่นอยู่ตั่ว เพิ่นเว้ากันว่าจั่งใดมึงถามเอาโลด
แม่
อืม
อีพ่อเลาไปเว้ากับปู่กับย่าว่าจั่งใด
เอ้า ย่าเลาก็ว่าพ่อมึงบ่ได้เว้าอิหยังหลายเดะล่ะ
โอ้ แสดงว่ามี power เติบอยู่อะ
มีแต่ไห้
อืม สมแล้วที่เป็นพ่อมด มีแต่ให้
เออ
ก็ญ้อนเพิ่นบ่เว้า บัดใดแท้เพิ่นให้เอาเมียตั่วนี่ เอ้ย ตายคักเฮ้ย บ่ได้คุย